สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่แก่งคอยชัยภูมินะคะ แล้วก็เข้าสิมางานต่อนะคะ เป็นงานเอ่ออะไรนะพระเจ้าแลนะคะ แล้วก็เข้ามาแวะกินข้าวนะคะ แล้วก็ทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยกินไปด้วยนะคะ
จะ ไปเที่ยวไอ้นั่นบ่
พระธาตุชัยภูมินะคะ แต่ว่านี่คือเส้นทางสิไปพระธาตุชัยภูมิก็เลยแวะกินข้าวนะคะ พี่น้อง ย่างพี่น้อง ข้าวสดนะคะ
ตอนนี้แวะเที่ยว
กินข้าวเติมพลังกันค่ะ งานคือวันนี้นะคะสามสามทุ่มนะคะ ก็ ไปพอกันได้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เป็นแฟนคลับนะคะ ของหมอลำร่วมสมัยนะคะ พี่ใหม่พัชรีชัยเลิศนะคะ ก็ไปเจอกันได้นะคะ วันนี้ แบบ บรรยากาศดีมาก
ทำยังสร้างหนึ่ง
อืมวันนี้นะคะ เป็นอาหารจานเดียวนะคะไม่หลายอย่างพี่น้องใช่ปะกะ คือทำเหมือน อันนี้นะคะเป็นส้มตำค่ะ นี่แบบงาม
อันนี้เท่าไหร่
ส้มตำทะเลรวมนะคะ ราคาบ่แพงค่ะ ราคาเบาๆ แล้วก็นี่ค่ะ ผัดซีอิ๊ว
นี่เขา กะเพรา
กินยังบ่ได้กินได้แต่ว่า มาค่ะพี่น้องกินข้าวนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากคลิปกินข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกัน
วันนี้เราก็สิไปเที่ยวไอ้อิหยังเกาะ
พระธาตุชัยภูมินะคะ ไปไหว้พระก่อนนะคะ แล้วเสร็จจากงานคืนนี้นะคะ เราก็จะไปต่อกันที่อุดรนะคะ
อืม
เนี่ยนั่นสถานที่ท่องเที่ยวเลยเด้อพี่น้อง
ทำงานไปด้วย นะครับ
เที่ยงกันไปพวก
เมื่อวานเราก็เล่นอยู่นี่ แต่ว่ามันอยู่วัดอันนี้ อารมณ์ประมาณศาล วัดศาล
ศาลย่าดีนะคะ เมื่อวานอยู่ที่ศาลย่าดี ครูด้วงย่าดี
อืม
คนหลายแห้งพี่น้อง แดดพร้อม เจอกันแบบหน้าสดนะคะ
อืม
ไม่กินค่ะ แต่ว่าก็เป็นแต่เที่ยวแห้งเลยพี่น้องนี่ถ้ามองเป็นแต่เที่ยว แล้วก็บรรยากาศดีมาก เป็นฟิวภูเขาเนาะ บ้านเราบ่เคยมีภูเขามาเห็นมันก็เป็นแบบเบิ่ง
ก็ถือว่า ได้เห็นสิ่งใหม่ๆนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนก็ ช่วยกดแชร์ <laughs> เนาะ กดแชร์กดติดตามเนาะ ง่ายๆ ก็สิถ่ายมาให้เบิ่งเรื่อยๆครับ
อยากเบิ่งคลิปแบบใดก็บอกด้วยค่ะพี่น้องอยากเบิ่งชีวิตด้านหลังเวทีหรือว่าหน้าเวที แต่ว่าทุกงานที่ไปก็คือวิกแตกทุกงานนะคะ วิกแตกหล่นสังกะสีหล่นพื้นที่แบบพี่น้องแบบหลายแฮง
แม่น
เขาอยากไปคอยเบิ่งเกี่ยวกับจะทำเป็นอีก episode หนึ่งนะคะ อีก อี พี หนึ่ง
สิเดินทางต่อเนาะกิน ครับ เดี๋ยวติดตาม อี พี หน้านะครับ
ว่าพระธาตุที่เราไปนะคะบรรยากาศเป็นแบบใดเราจะเอาให้เบิ่งนะพี่น้องคลิปนี้ก็ปิดแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ